สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับทีม Errorist ครับ ผมมาจาก Errorist ครับผม วันนี้ขออนุญาตเปิดรายการใหม่ที่มีชื่อว่า Error หลอน ก็เป็นรายการที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องผีสิ่งลี้ลับที่เคยเจอมานะครับ วันนี้นะครับก็ ไม่มีใครมาครับ มีแค่ผมคนเดียวที่มา ก็จะมาเล่าของผมเองคนแรกนะครับของทีม คือผมจะมีเรื่องเล่าประมาณเรื่อง2เรื่อง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถึงไหมแต่น่าจะประมาณนั้น เรื่องแรกเลยแล้วกัน เรื่องแรกที่ผม ได้เจอมาอะไรเงี้ย ก็ ต้องย้อนกลับไปในช่วงสมัยที่ผมอยู่ม.1 ใช่ครับ ผมย้อนกลับไปไกลมาก <laughs> ช่วงม.1 ช่วงปิดเทอมนะครับ ผมเป็นเด็กโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเด็กติดวัดอะแล้วก็เป็นโรงเรียนของหลวงด้วย ครับ ก็ในที่หนึ่งของสมุทรปราการนะ ใช่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ชื่อไอเป็ด ไอเป็ดเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ ปัจจุบันเนี่ย ยังอยู่ในทีม Errorist ที่เพิ่งทำคลิปไปนะฮะ ก็ที่ เจอก็ช่วงนั้นประมาณแบบ คือมันเป็นช่วงปิดเทอมของม.1 นะครับ มีที่โรงเรียนเนี้ยมีธรรมเนียมทุกๆปีของเด็กม.1 และม.4 ที่เข้าใหม่ คือต้องทำการบวชทดแทน ใช่ ต้องบวชทดแทนนะครับ แบบบวชให้ร9อะไรเงี้ย บวชทดแทน ก็คือทุกคนต้องบวชครับ เขาบังคับบวชทั้งหญิงทั้งชาย แต่ผู้หญิงไม่ได้โกนหัวนะ ไม่ได้โกนหัวแค่ไปบวชชีเฉยๆครับ ไม่ได้โกน แต่ของพวกผมเนี่ยต้องโกนหัวโกนคิ้วให้เรียบร้อยเพื่อไปบวช ก็วันแรกวันสองวันแรกก็ไม่ได้มีอะไรก็ตามปกติ แต่ว่าพอ เนี่ยผมบวชไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก10น่าจะประมาณสัก7วัน แต่พวกผมบวชกัน15วันนะครับ พวกก็ไม่ได้เจอนะ อารมณ์แบบ ผมก็ค่อนข้างที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถามว่าเชื่อไหมตอนนั้น ไม่เชื่อ แต่ก็ออกแนวท้าทายด้วยซ้ำตอนนั้นก็ไปท้าทายไว้ ผมเดิน ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร อาจจะเป็นศาลาการประเรียนก็ได้ ที่มันมี2ชั้น ผมอ่ะ เวลาทำวงทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับ ก็จะทำอยู่ชั้นล่าง ส่วนชั้นบนจะเป็นชั้นนอน คืนนั้น เป็นตอนกลางคืน พวกผมอาจจะเป็นเณรปกติ สามเณรปกติ มันจะมีเณรอีกกลุ่มนึง ไม่ใช่ เณรกลุ่มเนี้ยเขาจะ พระอาจารย์จะเรียกว่าเณรงาน มั้งผมจำไม่ได้ว่ะ น่าจะเป็นเณรที่เอาไว้ทำงานครับ อารมณ์แบบ ซัก จีวร ซักพวกนั้นนะครับ ที่ทำงานตอนกลางคืน แล้วทีเนี้ย ผมไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะ ไอ้เรื่องเนี้ยบอกไว้ก่อน แบบ มันค่อนข้างน่ากลัวตรงที่แบบว่า คือ พวกผมอะต้องโดนบังคับนอนช่วง 3 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มนะครับ แต่ว่าพระ เอ้ยไม่ใช่พระ เณรที่เป็นเณรงานนะครับ เขาจะมีสิทธิพิเศษที่พระอาจารย์ให้คือสามารถนอนดึกได้ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย ต้องอธิบายก่อนเณรงานเนี่ยเป็นเณรที่ผมเรียกไงดีเป็น LGBTQ+ แล้วกันเขาเป็นกลุ่มที่เป็น LG นะฮะก็ประมาณนี้เขาก็ ขออาสาไปทำงานเองนะครับไม่ได้โดนบังคับไปทำคือจริงๆอ่ะพวกผมให้พวกผมไปทำก็ได้แต่ว่าเขาอยากให้กลุ่มนี้ทำมากกว่าพวกผมเป็น อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันเป็น ช่วงประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มพวกผมอะหลับกันหมดแล้วแหละ แล้วแต่ว่าเหมือนตอนเช้าอ่ะ มีคนมาเล่าให้ฟัง ว่าคืนนั้นอ่ะ พวกเขาอ่ะนอนดึกมากน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยมีผู้หญิงมายืนอยู่หน้า ประตูกระจกครับคือ ในศาลาการประเรียนเนี่ยมันจะเป็นกระจกล้อมรอบเลยเป็นกำแพงแล้วก็มีประตูกระจกมีประตูทางออกเป็นประตูกระจกนะฮะ มีคนเห็นเขาบอกว่าเขาเห็น แล้วทีเนี้ย เขาก็ เหมือนได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดว่า ทำไมพวกมึงยังไม่นอน แค่ได้ยินแค่นั้นครับทุกคนแม่ง <laughs> รีบกลับไปนอนในที่เลย คือ <laughs> กลุ่มนี้มันจะมีที่พิเศษคือมันจะเอาเก้าอี้อ่ะไปล้อมล้อมล้อมแล้วก็ไปนอนข้างในนั้นกันเหมือนเป็นที่ส่วนตัว นั่นแหละก็ทำให้แบบ เขาไม่กล้าแบบนอนดึกอีกเลยกลุ่มนั้น <laughs> ผมก็ไม่ได้เจอกับตัวเองนะแต่ฟังแล้วมาอีกทีนึงแต่เป็นเรื่องอะแต่ถ้าเกิดเจอจริงคงจะโคตรน่ากลัวผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะการที่แบบว่าเขามาถามว่าทำไมยังไม่นอน โห สุดยอด เรื่องแรกก็ขอจบไปเท่านี้ต่อไปเรื่องที่2ของผมนะครับเป็นเรื่องที่ต่อจากตรงนั้นแหละแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรหรืออะไรเงี้ย ทุกคนเห็นหมดครับ คือเพื่อนผมอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วง 6 โมงเย็น เป็นช่วงที่ทำวัดเช้าเอ้ยทำวัดเย็น 6 โมงเย็นเป็นช่วงที่กำลังจะทำวัดเย็น 6 โมงเย็นทุ่มนึงเนี่ยพวกผมต้องทำวัดเย็นนะครับ คือ ตอนนั้นมีกำลังนั่งทำวัดเย็นอยู่ แต่ทีเนี้ย เหมือนทุกคนน่ะเห็นเณร รูปหนึ่งอ่ะอยู่หลัง ในห้องโรงครัวครับมันเป็นโรงครัวข้างหลัง คือข้างหลังผมมันจะเป็น ป่าชายเลนใช่มันเป็นทะเลน้ำชายเลนอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ว่ามีเณรคนหนึ่ง ออกมาจากด้านหลัง แล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้น2เขาวิ่งขึ้นไปชั้น2ทุกคนเห็นหมดพระอาจารย์เห็น นักเรียนทุกคนเห็นหมดว่าวิ่งขึ้นไป2คน หรือ3คนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่าที่ผมเห็นน่ะเห็น2คน ใช่ผมเห็น2คนแล้วทีนี้ มีพระอาจารย์คนหนึ่งวิ่งถือไม้วิ่งตามขึ้นไปเพราะตอนนั้น มันทำโทษกันได้นะครับด้วยพระอาจารย์อะไรเงี้ยเขาถือไม้ ไม้ม็อบอะครับ แล้วก็ทำให้มันยาวๆ เพื่อจะเหมือนจะเอาไปตีอะผมก็คิดนะว่าน่าจะประมาณนั้นอะ แล้วทีเนี้ย พอผ่านไปสักประมาณ30นาที ไม่มีเด็กลงมาเลยครับ มีแค่พระอาจารย์เดินมาแบบ เดินลงมาคนเดียวแล้วพระอาจารย์บอกว่าไม่มีเด็กวิ่งขึ้นไป แต่ทุกคนในที่นั้นน่ะเห็นหมดเลยว่า มีเด็กขึ้นไปข้างบน คือผมก็เลยแบบรู้สึกแบบอุ้ยมันน่ากลัวโคตรเลยมันโคตรน่ากลัวคือทุกคนเห็นหมด แต่พระอาจารย์ขึ้นไปมองไม่เห็นใครเลย มันค่อนข้างแปลกนะครับกับการที่แบบว่า อะไรเงี้ย อ่ะเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ ลูกพี่ลูกน้องของผมเองเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เป็นญาติเป็นลูกของพี่ชายแม่อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยแกทำงานอยู่ที่ใต้ครับ จังหวัดอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละ รู้แค่ว่ามันอยู่ใต้ แล้ว พี่แกขึ้นมา หาผมตอนนั้นยายผมก็มาอยู่กับแม่ผมเนี่ยแหละ คือเหมือนขึ้นมาหาผมแบบว่ามาขออยู่ด้วยสักอาทิตย์นึงเพราะแกอยากกลับบ้านตอนนั้นก็เลยมาทำงานกับแม่ผม เหมือน ทีเนี้ยแม่ผมแกถามว่ามีบัตรประชาชนไหมมีโฉนดอะไรไหม มันแปลกตรงที่อยู่ๆพี่แกก็พูดขึ้นมาว่า โฉนดไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแค่ ไม่มีอะไรจะให้ไม่มีบัตรประชาชนจะให้ไม่มีอะไรจะให้ มีแค่ใบมรณะ ภาพอย่างเดียวที่แกจะให้ แล้วมันแกก็กลับไป ที่ต่างจังหวัดไปพร้อมยายแม่ผมไปส่ง นะครับ กลับไปได้ประมาณ2อาทิตย์ หรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ วันนั้นตอนบ่ายๆโมงมั้งเห็นยายเล่าให้ฟัง พี่เขากิน เหล้าครับ เหล้า เป็นกลมหรือแบนนี่แหละผมจำไม่ได้น่าจะแบนกินไปได้ครึ่งขวดแกขึ้นไปข้างบน ใช้เชือกที่อยู่ มันจะเป็นฐาน เขาเรียกอะไรเป็นม้วนใหญ่ๆอ่ะ เป็นม้วนที่แบบเคยเขาไว้ขายกันอะ แล้วทีเนี้ยพี่แกก็เอาเชือกตัวนั้นแหละผูกคอตัวเอง เสียชีวิต ช่วยไม่ทันครับ ตาขึ้นไปตัดไม่ทัน ช็อกพอดี ก็ พอทีเนี้ยยังไม่มีใครรู้นะครับว่าพี่แกเสียแต่ว่า แม่วันนั้นน่ะแม่ผมบอกว่าแม่ได้ยินเสียงอ่ะคนเดินตามทั้งวันเลย แบบเดินในบ้านผมนะ แบบเดินตามในบ้านผมทั้งวันเลย แล้วทีเนี้ย ได้กลิ่นธูปเขาก็เลยรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็ไม่ได้อะไรสักพักหนึ่งพอเขาได้คนเดินตามตอนเที่ยงนะคนรู้สึกว่ามีคนเดินตามได้กลิ่นธูป มียายโทรมาบอกว่า เนี่ย หลานนะไอพี่ผม เสียแล้ว ผูกคอตัวเองเสียชีวิต พอเย็นนั้นเสร็จ พ่อก็มารับผมที่โรงเรียนพร้อมน้องผมเลยถามว่าไปไหน พ่อผมก็เลยบอกว่าไปงานศพพี่ผมก็เลยถามว่าเป็นไร พ่อบอกว่าพี่ผูกคอเสียชีวิตแล้วได้ทำการเก็บของแล้วก็เดินทางไปวันนั้นเลยนะครับก็ มันเย็นมากแต่ว่าก็ต้องไปรับ ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงไปด้วย พอรับไปเสร็จช่วงประมาณ ตีสองหรือตีสามมันจะเป็นช่วงที่ขึ้น สะพาน ช่วงนั้นไม่ใช่สะพานมันจะเป็นช่วงขึ้นเขาภูพานนะครับใครรู้จักก็ นั่นแหละภูพาน มันดึกมาก แล้วมันมืดผมนั่งอยู่ท้ายรถกับพี่ ส่วนพ่อแม่นั่งอยู่ในรถแล้วทีเนี้ยแม่ผมบอกว่าตอนมาแม่ได้ยินเสียงคนตบมือในรถตอนแรกแม่คิดว่าเป็นน้องหรือไม่ก็ผมนี่แหละที่ตบอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้ว สักพักมันได้ยินอีกแม่ก็หันไปดูน้องน้องก็หลับแล้วไม่มีใครตบแล้ว แม่กับพ่อก็เลยพูดขึ้นมาว่ามาหาแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงคุ้มครองอาด้วยนะอากำลังไปหาแล้ว พ่อผมพูดกับแม่ผม ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอีกเลย พอไปถึงมันก็ถึงแต่ว่าผมหนาวมากกว่านั้นตัวผมสั่นเพราะว่าผมนั่งอยู่ข้างนอกแล้วผ้าห่มมันเป็นผ้าห่มโตโต้อันใหญ่ๆอ่ะมันเป็นช่องเยอะๆลมหรืออากาศอ่ะสามารถเข้าได้แบบ มันหนาวมากตัวผมสั่นไปถึง ก็ มีแค่นี้ครับที่ผมเจอกับพี่ชายก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ สำหรับ วันนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สำหรับที่ผมเจอนะผมไม่ได้เป็นคนที่เจอเองไม่ได้เป็นคนที่เห็นอะไรเองอย่างเงี้ย แต่คนสำหรับคนอื่นในทีมงานเดี๋ยวผมจะลองเชิญดูนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอกราบสวัสดี และขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สำหรับรายการนี้ไปก่อนแล้วกันครับเจอกันครับ